สวัสดีค่ะ เก็บตกมาหน่อใหม่ มันสิเบิดล่ะ มื้อเช้าก็เขามาหาเห็ดเห็นเพิ่นแบกไปล่ะ สองถุงปุ๋ย มาพี่ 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 มาพี่
กำคือเก่าครับ
อันนี้แหละเพิ่นอยากไปได้ทุบแกงนี่ โอ้ย มีดกระเบิดคม โอ้ย ลืมไป บิน
มีดน้อยโพดเอามาฟันของใหญ่
ของใหญ่ซะหึง แต่กี้ก็ใส่แต่ตัวนี้ได้ล่ะ
นะ
โอ้ ตัวหุ่นดูเบียด ตัวนี้บ่เบียด
สัวเอาเลย หักเอาเลย หักเอาโลดนี่ โอ้ย อันนี้เอาได้บ่ล่ะ พี่ไหม พี่น้อง เดี๋ยว กะสินี่ครับ หม่องเหลือกะสิแบบดีตาคนนี่ล่ะ นี่ เผาเคียน พี่มาเบิ่งทางพี่ อีกหน่อหนึ่งกะกำคือกันเด้พี่น้อง
อยู่ไส
ทางพี่เด้
เละปื้อๆเลย
นี่ละ
หวานหวาน
หมด มึงก่อนนะแม่เนาะ
เสียมสับเห็ดปวกบ่ได้ผลจักเทื่อ
น้อยโพดติ คือจั่งใด
นี่แหละ เพิ่นเอาไปทุบแกง อยากได้ พี่ เอา
มันยากหลายก็บ่ต้อง งาม งามๆ ครับ สวย หน่องามๆ ครับ ต่างคนต่างหักเอาเลยล่ะ มัน ตอนแรกก็ว่ามันเพิ่นสิเอาเบิดแล้ว มันบ่แม่น ยังอยู่ เพิ่นก็เอาไปกระสอบบักใหญ่พุ้นเด้ นี่ น่ะ มีอ้อมกออยู่พี่น้อง
โอ้ รถกับหน่อไม้คืออยู่ใกล้แท้เนาะ นี่
ฟ้าวเอา ฟ้าวเอา
ตะเลิดมา
พ่อมันอวยเลย
เนี่ย
เอาวางไว้ก่อน
อันตัวใดอีก
เอาวางไว้ก่อน ไปเอาตัวนู้นอ้อมกอเลยพุ้น
มา นี่อ้อมอยู่ไส อ้อมกอ
นี่
ไส
อ้อมไปติล่ะ
กอไผ่
นั่นละอ้อมยัง นี่
อยากขาคนเด้อันนี้ก็น้อยโพดพี่
เออ อ้อมยังมัน เขายังเอิ้นว่าอ้อมกอนี่แหละ ถือไว้
ไปไปไปสั้นเหรอ ไหน
นั่น อ้อมกอครับ
พ่อยามใด สิออกยามใดพ่อยามนั้น เอ้านี่นี่
ไปเว้ยพอแล้วครับหมานหมานอีหลีหมานแห้งหมานคักมื้อนี้
สองสิ่งสองอย่าง
ครับ คาดการณ์ว่ามื้อนี้เฮ็ดสิได้แบบ ได้เห็ดป่นแหน่พอได้ป่นจังซี่นะ
เนี่ยขอ FC ได้สองดอก
<laughs> วันเขาได้สองตาพุ่นเด้ ไปอวยแล้วครับ เดี๋ยวไปมึงสรุปยอด
นี่ หน่อไม้ก็หาแป๊บเดียวก็ได้อย่างหลายนึกว่าแต่สิเบิดละก็ยังมีอยู่ดอกก็ได้ที่เขา ย่างผ่านจังสีหน้าย่างกาย ไปแล้วค่ะสำหรับสับหน่อไม้กระมาน เห็ดกระมาน บอกกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อใหญ่หึมพ่อใหญ่เฒ่าแก่ เอ้า ปอกให้แน่เขาอันนี้เขาว่าเขาสั่งว่าให้ปอก
ว่าไปหาจี
ให้นั่นแหละเขาว่าปอกแน่เด้อเขาว่าบ่ทันว่างเขาว่าอุ้ยนอนให้เป็นอันนี้แน่ให้เป็นระเบียบแน่หูจักเก็บแน่มันโปเปื่อยอะแหมขาก็เอาลงขาผ่ายาวขึ้น เออ มันขาวกับพ่อไข่
ขาวอยู่เลยเนี่ยเบิ่งดิครับเบิ่งสัดๆเบิ่ง
บ่ เบิ่งสักเบิ่งคักแล้วจังไดก็หาบ่องขาวก็บ่มี
โอ้ย
เอาลุกลุกลุก
ลูกเจ
ลุกจังอันนี้
เรื่องนี้บ่จบอยู่
เรื่องใดเรื่องอันใด
เรื่องเฮ็ดปวกนี่แหละ
นะเรื่องเฮ็ดปวกเอานอนเบิ่งกันซั่นนะ
เออ